สวัสดีค่ะพบกับข่าวดังสุดสัปดาห์เช้าวันเสาร์กับดิฉันกุลชาตั้งมหาสุข 20 นาทีต่อจากนี้เราได้รวบรวมประเด็นข่าวดังที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์การตรวจสอบข้อมูลข่าวสารที่มีการโพสต์แชร์ส่งต่อในช่องทางโซเชียลมีเดียกับคอลัมน์พิเศษข่าวนี้จริงไหมและร่วมกันส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆกับช่วงข่าวดีสุดสัปดาห์เริ่มต้นกันที่ประเด็นข่าวดังค่ะหนึ่งในการแถลงผลงาน 90 วันของรัฐบาลคือนโยบายบ้านเพื่อคนไทยผ่อนถูกอยู่ยาว 99 ปีที่จะเกิดขึ้นจริงในปี 2568 และอีกหลายประเด็นที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ โครงการบ้านเพื่อคนไทยผ่อนถูกอยู่ยาว 99 ปีที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรียืนยันว่ารัฐบาลจะเปิดให้ประชาชนจองบ้านเพื่อคนไทยโดยไม่ต้องจ่ายเงินดาวค่าเช่าเดือนละ 4,000 บาทผ่อนได้ยาว 30 ปีมีสิทธิ์อยู่อาศัยถึง 99 ปีซึ่งจะใช้ที่ดินของรัฐที่ไม่ได้ทำประโยชน์ทำเลดีใกล้รถไฟฟ้าเช่นที่ดินการรถไฟแห่งประเทศไทยในพื้นที่กรุงเทพนำมาสร้างทั้งบ้านและคอนโดมิเนียมด้านนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมระบุว่าจะเปิดตัวบ้านตัวอย่างในวันที่ 20 มกราคม 2568 ที่สถานีกลางบางซื่อจากนั้นจะเปิดให้ลงทะเบียนจองนำร่อง 4 แห่งประกอบด้วยย่านบางนาธนบุรีเชียงรากและเชียงใหม่ประมาณ 1,000 ยูนิตคาดว่าประชาชนที่ลงทะเบียนจะสามารถเข้าอยู่อาศัย 150 ยูนิตภายในปี 2568 นายบุญทรงทัพชัยยุทธปลัดกระทรวงแรงงานในฐานะประธานคณะกรรมการค่าจ้างเปิดเผยการประชุมบอร์ดไตรภาคีว่าที่ประชุมได้ข้อสรุปร่วมกันให้เลื่อนประชุมเพื่อพิจารณาข้อมูลอีกครั้งในวันที่ 23 ธันวาคมนี้เนื่องจากมีเอกสารและตัวเลขจำนวนมากจึงต้องใช้ระยะเวลาในการพิจารณาให้รอบคอบนายบุญทรงยังระบุด้วยว่าการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเป็นอำนาจของคณะกรรมการไตรภาคีที่ต้องพิจารณาตามความจำเป็นและความเหมาะสมตามภาวะเศรษฐกิจและค่าครองชีพของแต่ละพื้นที่จึงค่อนข้างชัดเจนว่าการปรับค่าจ้างขั้นต่ำจะไม่ได้ปรับทุกจังหวัดและการปรับขึ้นจะไม่เท่ากันส่วนจะมีการปรับขึ้นถึง 400 บาทหรือไม่นั้นจะต้องรอผลการประชุมซึ่งคณะกรรมการไตรภาคีจะพยายามให้ดีที่สุดเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกฝ่าย นายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติยืนยันว่านโยบาย30 บาทรักษาทุกที่ระยะที่ 4 อีก 31 จังหวัดจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการวันที่ 25 ธันวาคมนี้ขณะนี้สปสช.อยู่ระหว่างการเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพและระบบการเบิกจ่ายซึ่งทำให้วันที่ 25 ธันวาคมนี้30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศบสปสช.ยังได้เห็นชอบการเพิ่มศักยภาพให้บริการและการรักษาเช่นการใช้บัตรประชาชนรับบริการได้ทุกที่ตามความจำเป็นโดยไม่ต้องใช้ใบส่งตัวเพิ่มหน่วยบริการนวัตกรรมรูปแบบต่างๆครอบคลุมทุกพื้นที่การขึ้นทะเบียนหน่วยบริการผ่านระบบ One Stop Service พัฒนาและใช้ AI ตรวจสอบการเบิกจ่ายให้ถูกต้องและรวดเร็วยิ่งขึ้นสนับสนุนการมีส่วนร่วมของหน่วยบริการในการตรวจสอบกันเองและพัฒนาระบบตรวจสอบและกำกับติดตามประเมินผลการเบิกจ่าย นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมอบนโยบายและปล่อยแถวคณะทำงานเฉพาะกิจตรวจสอบแรงงานต่างด้าวพร้อมกำชับจับกุมผลักดันแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายโดยกระทรวงแรงงานเตรียมเปิดให้แรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายขึ้นทะเบียนทำงานในวันที่ 16 ธันวาคมนี้โดยจะเปิดให้นายจ้างพาลูกจ้างมาขึ้นทะเบียนเป็นเวลา 15 วันส่วนในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 จะเปิดให้แรงงานที่เคยขึ้นทะเบียนไว้แล้วกว่า 3,400,000 คนต่ออายุการทำงานเพิ่มอีก 2 ปีหากเป็นแรงงานชาวเมียนมาและกัมพูชาไม่ต้องเดินทางกลับในการขอยื่นต่ออายุการทำงานที่ประเทศต้นทางเพราะจะมีเจ้าหน้าที่ของแต่ละประเทศเข้ามาตั้งหน่วยบริการให้ถึงไทยแต่หากเป็นแรงงานชาวลาวและเวียดนามต้องเดินทางกลับไปทำเรื่องที่ประเทศต้นทางของตัวเอง พักกันครู่เดียวค่ะข่าวดังสุดสัปดาห์เช้าวันเสาร์ในช่วงหน้ากับคอลัมน์พิเศษข่าวนี้จริงไหมและข่าวดีสุดสัปดาห์ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ ข่าวดังสุดสัปดาห์เช้าวันเสาร์ในช่วงที่ 2 กับคอลัมน์พิเศษข่าวนี้จริงไหมสัปดาห์นี้เรามาร่วมกันคลายข้อสงสัยไขคำตอบตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประเด็นที่มีการแชร์กันในช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะว่าหากเกิดอาการหน้ามืดหลังตื่นนอนเสี่ยงหัวใจอ่อนแอข่าวนี้จริงไหมคุณธัญพรสุวรรณรัตน์พาไปหาคำตอบจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ
มีอาการหน้ามืดหลังตื่นนอนเป็นสัญญาณเตือนว่าเสี่ยงหัวใจอ่อนแอข้อมูลที่มีการแชร์กันนี้เป็นข้อมูลจริงไหมวันนี้จะพาไปคลายข้อสงสัยไขคำตอบตรวจสอบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในข่าวนี้จริงไหมค่ะ คุณหมอคะมีการแชร์กันค่ะบอกว่าถ้ามีอาการหน้ามืดหลังจากตื่นนอนค่ะจะเสี่ยงเป็นหัวใจอ่อนแอได้ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจริงไหมคะ
จริงๆข้อมูลนี้มีทั้งจริงและไม่จริงถามว่าเรื่องเกี่ยวกับหัวใจเนี่ยมีผลไหมก็ต้องบอกว่ามีอยู่ 2-3 อย่างด้วยกัน อันที่1ก็คือภาวะที่หัวใจเองเนี่ยมีการเต้นที่ช้ากว่าปกติ ซึ่งพบได้ในคนสูงอายุนะครับรวมถึงกรณีที่การนำกระแสไฟฟ้าผิดปกติด้วยกลุ่มพวกนี้มีโอกาสที่จะเกิดภาวะหน้ามืดและก็เป็นลมหมดสติได้เวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงท่าทางนะครับอันที่2ก็คือกลุ่มที่มีภาวะการบีบตัวของหัวใจที่ไม่ดีนะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้ในกรณีที่คนไข้มีรอยโรคอยู่แล้วที่เกี่ยวกับหัวใจ อันสุดท้ายก็เป็นเรื่องของยานะครับคนไข้บางรายเนี่ยที่ทานยาความดัน ก็มีโอกาสที่จะเกิดความดันตกได้ตอนที่ลุกขึ้นมาเร็วๆก็จะมีโอกาสหน้ามืดได้เหมือนกันส่วนที่เรื่องว่าไม่จริงก็อาจจะเป็นเรื่องที่คนไข้อาจจะขาดน้ำเองลุกขึ้นมาเร็วๆเนี่ยจากการตื่นนอนเนี่ยทุกคนคงเร่งรีบอยู่ละแล้วก็มีอาการเวียนศีรษะหน้ามืดเกิดขึ้นได้เนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเราอยู่ในท่านอนซึ่งเลือดเนี่ยถูกแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยอยู่ในท่านอนอยู่ พอเราตั้งขึ้นมาหรือว่านอนขึ้นมาเร็วๆเนี่ยเลือดไปเลี้ยงสมองเนี่ยอาจจะลดลงตอนช่วงนั้นอาจจะเกิดอาการหน้ามืดได้ซึ่งอันนี้พบได้ในคนปกตินะครับโดยเฉพาะคนที่ดื่มน้ำน้อยไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนน้อย
สรุปว่าเป็นความจริงที่สามารถเกิดขึ้นได้กับผู้ป่วยโรคหัวใจหรือหัวใจไม่ปกติ จะแสดงอาการหน้ามืดหลังตื่นนอนได้เช่นผู้มีภาวะหัวใจเต้นช้ากว่าปกติหรือการนำกระแสไฟฟ้าหัวใจผิดปกติผู้ที่มีภาวะการบีบตัวของหัวใจที่ไม่ดีและผู้ที่กินยาความดันมีโอกาสเกิดความดันตกได้แต่อาการหน้ามืดหลังตื่นนอนสามารถเกิดขึ้นได้ในคนปกติโดยเฉพาะคนที่ดื่มน้ำน้อยพักผ่อนน้อยและไม่ค่อยออกกำลังกายเช่นกันค่ะ ถ้าเป็นข้อควรระวังสำหรับอาการนี้นะคะ
ใช้ทางสายกลางนะครับตื่นขึ้นมาก็ค่อยๆลุกก่อนนะครับแล้วก็ถ้าหากมีอาการเวียนศีรษะก็แนะนำให้นั่งพัก นะครับหรือไม่ก็เอนตัวลงบนโซฟาหรือบนเก้าอี้ก่อนอย่าเพิ่งรีบเดินต่อเพราะมีโอกาสที่จะล้มได้นะครับก็จะนำไปสู่โรคอื่นๆต่อไปนะครับการดื่มน้ำให้เพิ่มขึ้นนะครับพยายามดื่มน้ำให้ได้ประมาณราวๆ 1-1.5 ลิตรต่อวันบางรายที่ดื่มกาแฟดื่มชากลุ่มพวกนี้ยิ่งต้องเพิ่มน้ำดื่มเพิ่มขึ้นอีก ออกกำลังกายนะครับซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้กล้ามเนื้อขาเรามีการแข็งแรงขึ้นนะครับสามารถส่งเลือดเนี่ยกลับสู่หัวใจได้มากขึ้นแล้วก็ไปสู่สมองได้ดีขึ้นดังนั้นคนที่ออกกำลังกายก็จะมีอัตราการเต้นหัวใจที่ช้าแต่จะได้การเลือดที่ออกจากหัวใจเนี่ยในปริมาณที่มากพอทำให้ไม่มีอาการเป็นลมหน้ามืดได้ครับ
หากคุณผู้ชมนะคะมีเรื่องราวสงสัยอยากจะไขคำตอบส่งเรื่องของคุณมาให้ทีมงานของเราตรวจสอบได้ที่ tnn.checksure@gmail หรือว่าจะสแกน QR code แล้วก็ฝากเรื่องของคุณเอาไว้ได้ค่ะ
ข่าวดีสุดสัปดาห์วันนี้ค่ะจะพาทุกคนไปติดตามการสร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับอาชีพในฝันอย่างนักบินค่ะซึ่งเป็นอาชีพในฝันของเยาวชนหลายคนมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตจึงได้มีการเปิดพื้นที่ให้เยาวชนได้ทดลองขับเครื่องบินและมีการเรียนรู้ทักษะการขับเครื่องบินเสมือนจริงเป็นหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจอาชีพในฝันในอนาคตติดตามจากคุณเป้ธันรมนไพศาลสุนทรกิจค่ะ
ข่าวดีสุดสัปดาห์วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมมาขึ้นเครื่องบินไปพร้อมๆกับน้องๆเยาวชน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจนำไปสู่การประกอบอาชีพในอนาคตกันค่ะ
เปิดเครื่องบินต้อนรับน้องๆเยาวชนที่มีความสนใจด้านการบินแบบครบวงจรเลยค่ะ เพื่อให้ได้สัมผัสประสบการณ์เสมือนจริง ในงาน DPU Open House 2024 เปิดบ้านสำรวจคณะในฝัน โดยวิทยาลัยการพัฒนาและฝึกอบรมด้านการบินหรือ CAT ภายใต้มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ให้น้องๆมัธยมปลาย ได้เรียนรู้การบิน ฝึกทักษะด้านการควบคุมอากาศยาน การบังคับเครื่องบิน ฝึกทักษะการปรับระดับความสูง ความเร็ว และการบังคับทิศทาง เสมือนเป็นนักบินตัวจริง
ถ้าเกิดน้องๆสนใจเรื่องงานด้านบริการนะคะ ธุรกิจการบินเนี่ยจะตอบโจทย์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการบริการบนเครื่องบิน หรือว่าการบริการภาคพื้นต่างๆนะคะ ส่วนสาขาการจัดการเทคโนโลยีการบินและอำนวยการบินเนี่ยมันเป็นการเรียน technical term ของการทำการบินนะคะน้องๆจะได้เรียนหลักการบิน การอำนวยการบิน ดูลมฟ้าอากาศอุตุนิยมวิทยาอะไรนะคะ มันจะเป็นข้อมูลชุดเดียวกับที่นักบินเนี่ยเขาจะต้องใช้ในการทำการบิน เขาสามารถไปต่อยอดได้ เช่นไปการสอบ license นะคะ เป็นพนักงานอำนวยการบิน สอบ license เป็นนักบินต่อได้
ไม่ใช่แค่นักบิน แต่ได้เปิดพื้นที่ให้น้องๆ ได้เป็นผู้โดยสาร เรียนรู้การทำงานของลูกเรือที่ไม่ใช่แค่งานบริการ แต่ต้องให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัย
น้องๆมาถึงก็จะได้ขึ้นเครื่องบิน ซึ่งของเราเป็นเครื่องบินจริงนะคะ เป็นเครื่อง Airbus A300 600 นะคะ ก็ขึ้นไปเพื่อเห็นการทำงานของลูกเรือ ซึ่งจริงๆแล้วงานลูกเรือก็ไม่ใช่แค่งานบริการ งานหลักจริงๆของลูกเรือจริงๆคือการรักษาความปลอดภัย
นอกจากนี้รุ่นพี่ปี 2 ได้สอนทักษะการอพยพผู้โดยสารให้กับเป้และก็น้องๆด้วยค่ะ ซึ่งเป็นทักษะความรู้ที่มีความสำคัญเพื่อนำไปใช้หากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินบนเครื่องบิน
คุณผู้ชมคะนอกจากเรื่องของการบินแล้วการบริการแล้วสิ่งสำคัญที่สุดบนเครื่องบินก็เรื่องความปลอดภัย
ใช่ค่ะ
ฐานนี้เกี่ยวกับอะไรนะคะ
เป็นการอพยพผู้โดยสารค่ะ เราจะมีการอพยพบนภาคพื้นนะคะโดยการกระโดดสไลด์ตรงนี้ค่ะ เพื่ออพยพผู้โดยสาร เราจะอพยพผู้โดยสารทั้งลำนะคะ ภายในแค่ 90 วินาทีค่ะ
ที่มีการสาธิตมีทั้งหมด2ท่า
ใช่ค่ะ
ค่ะหลักการ
จะมีท่าแรกนะคะเขาเรียกว่าวากันดานะคะ ก็คือเก็บมือชิดคอประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็โน้มตัวลงแล้วก็สไลด์ลงมาค่ะ ส่วนท่าที่สองนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าซูเปอร์แมนค่ะ ยื่นแขนตรงในขณะกระโดดเราไม่มีการเอามือออกมาอย่างนี้หรืออย่างนี้นะคะ
ค่ะ
กระโดดลงมานะคะ แล้วก็โน้มตัวลงค่ะ
และทั้งหมดนี้เป็นความรู้ความตื่นตาตื่นใจเพียงส่วนหนึ่งค่ะ เนื่องในงาน DPU Open House 2024 เปิดบ้านสำรวจคณะในฝันของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ที่น้องๆเยาวชนจะได้รับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจตามหาคณะที่ใช่อาชีพที่ชอบนำไปสู่การประกอบอาชีพต่อไปในอนาคต
พบกับข่าวดังสุดสัปดาห์เช้าวันเสาร์ 10 โมงครึ่งถึง 10 โมง50 และติดตามได้ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ดิฉันกุลชาตั้งมหาสุขและทีมงานขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ